อันขวัญล่าหล่อพระศก การุณปกปิติกมลชนทั้งผอง น้ำพระทัยเย็นใสรินแผ่นดินทอง เพ็ญบุญผ่องสืบสนองพระปณิธาน พระปรีชาวิริยะพระเกียรติก้อง นบแซ่ซ้องน้อมรวมใจไทยประสาน เฉลิมพระชนมพรรษาศิรกราน เทพประทานพรประสงค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายสุพัฒน์โยธาจักร นายกสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม
มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นห่วงยิ่งกว่าดวงชีวิต